ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องครับ
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้ากระต่าย มีนิสัยที่ชอบโอ้อวดว่าตัวเองนั้นวิ่งแข่งเร็วกว่าใครๆ พอมันเห็นเจ้ากระต่ายนั้น เจ้าเต่าก็ค่อยๆเดินคลานตัวเตียมตัวเตียมผ่านมา เบิร์เลยท้าให้เจ้าเต่านั้นวิ่งแข่งกัน การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ห้า สี่ สาม สอง ยังไม่สิ้นสุดเสียงการเริ่มต้น เจ้ากระต่ายก็วิ่งอย่างไม่รีรอโอ้ย โอ้ย ข้าว่านะเดี๋ยวเราอะนั่งพักใต้ต้นไม้ดีก่อนดีกว่า ว่าแต่ถ้าใครเห็นไอ้เจ้าเต่าเดินมาอย่ารีบปลุกข้าเลยล่ะ เฮ้ยนี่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 มันกี่โมงแล้วอะแล้ว แล้วไอ้เจ้าเต่าอะเจ้าเต่าหายไปไหนโอ้โหย ในที่สุดเจ้าเต่าก็เดินเข้าเส้นชัยอย่างบริสุทธิ์ใสสะอาด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความประมาทนำไปสู่หนทางความพ่ายแพ้ขอบคุณครับ
สิ่งหนึ่งที่ครูรู้สึกติดติดขัดขัดคือความที่มันยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ เวลาพูดแม้แต่แนะนำตัวเองในตอนแรกมันก็พูดเหมือนพวก เหมือนพวก เอ็ม ซี ตามงานขายของอ่ะ
ครับ
นะมันเนี่ยอย่างครูพูดกับปาล์มครูพูดอย่างนี้ปาล์มครับแต่ว่าวันนี้ดีใจจริงๆที่ปาล์มมาและที่สำคัญปาล์มก็สามารถโชว์สักเงี้ยปาล์มจะรู้สึกยังไงกับผม ใช่ไหมก็รู้สึกประหลาดใช่ไหมมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าโอเค
มีกรมาฝากพี่โหนด้วย
ครับ
โอ้ฝากพี่โหน
พี่โหนถึงพี่โหนเป็นต้นไม้หนูก็หวังจะได้ฟัน ถึงพี่โหนเป็นมะม่วงมันหนูก็หวังจะได้สอย ถึงพี่โหนเป็นหอมหัวใหญ่หนูก็หวังจะได้ซอย ถึงพี่โหนไม่ใช่เลขลอยหรือหวยหนูก็หวังจะได้แทง
สวัสดีครับผมชื่อโจนะครับ ซี สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ชื่อจริงชื่อเจกหานศิลวัน วันนี้ผมจะมาร้องเพลงของ ปางธนพรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเมื่อวานมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
เมื่อวานได้รับคำชมหรือคำติจาก คณะกรรมการ
ไม่ ได้รับคำชมครับ
ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาน่าจะมีทีเด็ดกว่าเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
ลองลองที่เอาลองที่อยากเห็นนะจังเลย
อ่า
ครับ ก็ทำต่างก็
แล้วเสื้อซื้อมาใหม่เลยป่ะ
ไปสู่
ไม่ฟังด้วย
ที่ดี ให้ชีวิตนี้หลูพงไปจากพื้นดิน
ใส่หูฟังนี่เปิดเพลงอยู่ด้วยป่ะ
มาน้อยกว่า แต่ฝันของฉันคือบิน
คงเปิดเลยมันไม่ฟังเราเลยอะ
อยู่บน
มันไม่ได้ยินเสียงเราด้วยหรอมั้ง
ท้องฟ้าสักวันแต่รู้ไหมเคยหวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อนได้ไหม
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยว
เคลียร์ก่อนได้ไหม
โอ้โห ผอเรียกมันยังไม่ฟังเลยอะ
เคลียร์ก่อนได้ไหม
เพราะมันเปิดเพลงเต็มหูอยู่เนี่ย
ผมเปิด
คุณคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อ๋อพอดีผมเปิดเพลงไว้ครับ
เปิดเพลง แล้วเปิดเพลงแล้วล้อตามเพลงเหรอ เปิดเพลงแล้วล้อเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เพลงอะไรที่ตะกี้ฟังยังฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อ๋อให้เร็วกว่านี้ของปานธนพร
ให้เรียกปาธนพรเหรอเขาร้องอย่างนี้เหรอ
โอ้
ครับครับ
อ๋อร้องเพลงปาเลยต้องใส่รองเท้าส้นสูงมาร้อง
อ๋อ อ๋อ ปาแล้วร้องทางส้นสูง
ขอเพลงเร็วๆได้ไหมครับอยากดูร้องไปเต้นไปด้วย
ครับ
เปลี่ยนเพลงกดกดเปลี่ยนเพลง
อ๋อ
โกโกเทปโกเทปโกเทปเปียเพ
เอาฟรีไหมครับ
อ้าวสะดุดสะดุด
พอดีเพลงมาเรื่องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
มาเกิดเหงาใจเหงาใจอยาก่หาใครมาคุ้มมากกว่า
นี
วันก็ไปจะอยากมีภาระอยากใครสรักอิสทรี เอาฟรีมามาเกี่ยวแขนไปพออยู่ใจไว้ถ้าคนไหนของตา มารับได้เลยไม่คิดตังค์
โอ้โห
โอเคครับ
ไม่กินตังเลยโอเคโอเค ไม่กินตังเลย เดี๋ยว ขอโทษ ใครเอาไม่เอาไม่รู้ผมเอา ไม่ใช่ไม่เอาเขาผมไปเล่นผมไปเล่นเอง ผม
เอาไปดูเล่นเป็นส่วนตัว
ผมเล่นส่วนตัว
โอเค
ผมมาเล่นส่วนตัวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเราไปเล่นส่วนตัวเออมันเล่นส่วนตัวได้เออ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เล่นกันสองคนเราไม่ต้องไปเล่นกันตั้งเลย
ตั้งคณะใหม่
อ้าว
ไม่เจ้าไม่ต้องเลย
แล้วคนจะรู้จักไหมเนี่ย
ไม่ไม่ปล่อยมันสิ
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเข้าเดิมคอมเมดี้แต่ว่าเล่นส่วนตัวนี่ไง
เอาเรื่องส่วนตัวครับผม
วันนี้ก็จะมาร้องเพลงนะคะ
ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนไม่มีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคุณอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหา กัน
ขอ music ด้วยค่ะ มาจัดมา
ก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มันสั่งกระตายกับรักที่น่าเบื่อ Let's go.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ คุณนายเดี๋ยว
ครับ
หลังจากที่ผมพูดเสร็จแล้วเชิญทั้งหลังด้วยนะฮะ
ทำไมฮะ
ตังหาย เจ็ดพันนะผม
อ้าว นึกว่าของใคร
เจอตัวละ
เจอโจทย์
หาย เจ็ดพันนะฮะ
นี่ไปขโมยเข้ามาเหรอเนี่ย
ฮะครับผม
คุณโหนครับผม
ครับผม
เดี๋ยวฝากด้วยนะฮะ
ครับ
คุณย่าหรือใครครับใครเสียที่
คุณยายเสีย
คุณยายเสียใช่ไหมฮะ
ครับ
เดี๋ยวฝากประชาปนกิจด้วยนะครับผม นาฬิกาผมก็ตายเหมือนกันนะสามวัน เดี๋ยวฝากประชาปนกิจด้วยนะฮะ
เผาพร้อมยายโหน
ยายผมเสีย
อันนี้มีรำโชว์ไปยัง
ลำลำโชว์
รำ
ลำยังไงครับผมลำได้ครับลำได้เป็นลิเกลำได้ครับแต่แต่ลำคาญมากกว่าผมลำคาญได้
อยากดู ขอบคุณน้องนายมากครับ
ครูบีอยากให้เขา
อยากให้ร้องเพลงให้ฟังค่ะ ร้องเพลงที่แบบสตริงทั่วไปอะ
สตริงนะครับ
ค่ะขอเพราะ
บ้าง
ก็ร้องคบแก้เซ็ง ใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้
แล้วเป็นไงครับผลงานบนเวทีพอใจไหมไปโชว์อะไรให้เขาดู
เมื่อกี้ไปร้องเพลงแล้วก็ร้องลิเกครับก็ยังไม่พอใจเพราะนึกอะไรไม่ออกมากอะไรครับ ได้ไหมรู้ไหม
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการออดิชั่นในวันที่สองนะครับช่วงเช้านะฮะเรียกได้ว่าฮามากๆเลยนะฮะไส้ขาดกันเลยทีเดียวนะฮะในช่วงต่อไปนะครับพลาดไม่ได้เลยนะฮะจะเป็นการออดิชั่นรอบที่สองนะฮะน้องๆสิบคนที่เข้ารอบของเมื่อวานนะฮะจะมารวมกับน้องๆที่เข้ารอบในวันนี้นะฮะและการออดิชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะฮะน้องๆจะงัดมุกตลกอะไรมาโชว์นะฮะเอาความสามารถอะไรมาโชว์ให้กรรมการดูเนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะผม
รอบนี้ไม่ต้องกักนะฮะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บไว้เล่นเดี๋ยวพอได้เข้าไปอยู่ในสิบ
นะครับ อ่าฮะ
สามสิบคนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวต้องมีเล่นอีกรอบนึงเก็บไว้เล่นตรงนั้นดีกว่าผมบอกเลยฮะถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นนะครับคุณจะต้องเสียใจใจไปตลอดชีวิต
อืม ใช่
เพราะคุณต้องเสียดายโอ้โหไม่น่าเลยรู้อย่างนี้เล่นให้เต็มที่ซะดีกว่า
ปล่อยมันออกมาเลยครับ
เต็มที่เลยฮะผมเชื่อว่าถ้าหากว่าคุณเข้าไปเวิร์กช็อปแล้วคุณต้องได้อะไรมากกว่านี้มากมายเลยฮะ
ใช่ฮะ
คุณโหน
ครับผม
อยากจะทราบว่าคุณพร้อมหรือยัง
ผมพร้อมแต่เมื่อวานแล้วครับ
พร้อมจะมาแล้ว
พร้อมแล้ว
อยากจะถามผู้เข้าแข่งขันแล้วผู้ชมที่อยู่ในณที่นี้ว่าพร้อมหรือยังครับ ถ้าหากพร้อมแล้วนะครับพบกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับศูนย์ศูนย์หนึ่งน้องโด่งครับผม
ชื่อโด่งปฏิวัตินาคน้อยครับมาจากจังหวัดพิจิตรครับอายุ ยี่สิบสาม ปีชอบครับคือคิดว่าเป็นเวทีโอกาสเป็นโอกาสที่มาถึงแล้วมีคนมายื่นให้เราก็เราก็รับไว้แล้วก็ใช้เวทีนี้เพื่อที่จะได้มีโอกาสก้าวต่อไปครอบครัวรู้ไหมไม่บอกใครเลยครับเป็นความลับ <laughs> เพราะว่า เรากลัวเขาจะตั้งความหวังบอกตรงกลัวว่าถ้าเกิดไม่เข้ารอบแต่จริงๆบอกว่าแม่ไม่ค่อยสนับสนุนด้านนี้เพราะว่า เคยจะไปประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งแล้วแม่ก็บอกว่าอย่าไปเลยทำมาหากินดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็มาไม่บอกใครครับมาสนุกสนุกครับไม่คิดอะไรมาก
ผมจะบอกให้ อย่างพี่อุ่นนี่ ผมอาจจะหล่อไม่เท่าพี่อุ่น แต่ถ้าได้ลองแล้วคุณจะติดใจนะครับ
อ๋อ
ผมอาจจะไม่หล่อเท่ากับพี่โหน แต่ถ้าลองได้โดนแล้วจะลืมพี่โหนได้
นี่
คำคม
คำคม
ครับผมครับผม วันนี้เพื่อนๆบางคนถามบอกทำไมต้องมาเป็นตลก บอกงี้ครับสมัยนี้คนเรามีเรื่องเครียดๆเยอะเปิดข่าวไปดูข่าวทีวีมีแต่เรื่องอะไรเรื่องเครียดๆทั้งนั้นเลย เมื่อเช้าเลยผมดูข่าวน่ากลัวมากแม่กินลูก
เฮ้ย
น่ากลัวนะครับแม่กินลูกดูสิเป็นแม่แท้ๆทำได้ลงคอ แม่กินลูกลูกป๊อกแปดแม่ป๊อกเก้ากินเรียบเลยครับ
เราต้อง
ฟังวันนี้เอาลำตัดมาฝากครับฟังลำตัดดีกว่าเนาะวันนี้เอาลำตัดมาฝากลองดูวัดดวงว่าใครจะร่วงลงไปเป็นลองออกไปพ้นในขนพองออกไปพ้นแม่ขนพองอย่ามาทำจองห้องจะร้องไห้โฮ
เดี๋ยวจะให้อุปกรณ์นะครับที่บนโต๊ะนะครับเดี๋ยวโด่งเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
เอ่อเอาหน้ากากครับแต่ให้จินตนาการว่าเป็นอย่างอื่น
หน้ากาก ให้จินตนาการเป็นอย่างอื่น
ใช่
ลองลองดูครับเป็นเพลงคู่ร้องเพลงจีบกัน <coughs> ผิวลมพัดช่ำดอกคำใต้กรุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ละนอ แม่ดอกคำตายอยากบอกนะใครๆว่ารักเราได้ สู่สวรรค์
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ครับ
โอเคเอ่อขอ ผ้าครับผม
ที่รัก ตัวเอง หายไปไหนมา เขาคิดถึงตัวเองแทบแย่ ทำไมตัวเองไม่มองหน้าเขาอ่ะ ตัวเองหันมาดิ
อ่ะเล่นอุปกรณ์ได้เลย
โอเคครับอ่าขอล่มครับผม
ครับ ลม เอ๊ะ วันนี้นี่เราก็มีรถแล้ว ขับไปนู่นดีกว่า เชียงใหม่ฮอไปสมัคร comedian ขออนุญาตขับรถนะ เอ๊ะ เอียด
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จะ